แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าหกสิบห้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด สิบจุดหนึ่งศูนย์ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป มีจำนวนมาให้นะคะ ยี่สิบแปด แล้วก็ให้เติมจำนวนต่อไป ยี่สิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด ให้เราสังเกตนะคะ ในหลักหน่วยก็จะเป็นเลข แปด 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 เหมือนกัน หลักสิบจากสอง จำนวนต่อไปยังไม่รู้ สอง แล้วก็ไป จำนวนต่อไปเป็น สี่ ห้า หก สอง เพราะฉะนั้น สอง แล้วต่อไปเป็น สาม สาม ในหลักสิบ แปด ในหลักหน่วยก็คือ สามสิบแปด เรียงลำดับนะคะ เพิ่มขึ้นทีละสิบก็คือ ยี่สิบแปด สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด ข้อต่อไป ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหก สี่แล้วต่อไปต้องเป็น ห้า ก็จะเป็น ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบหก จำนวนที่เติมก็คือ ห้าสิบหก เพิ่มขึ้นทีละสิบก็คือจะเปลี่ยนในหลักสิบนะคะ ถ้าลดลงทีละสิบก็จะเปลี่ยนในหลักสิบเช่นเดียวกัน ข้อต่อไปนะคะ หกสิบเก้า แล้วไปเป็น สี่สิบเก้า แสดงว่าลดลงจาก หก ก็จะไปเป็น ห้า สี่ สาม สอง นะคะ ก็จะเป็น หกสิบเก้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้า สามสิบเก้า ยี่สิบเก้า ข้อต่อไปนะคะ จำนวนที่ให้มาคือ หกสิบสอง ห้าสิบสอง สี่สิบสอง ลดลงนะคะ จาก หก เป็น ห้า เป็น สี่ ต่อไปก็เป็น สาม นะคะ ก็จะเป็น สามสิบสอง ยี่สิบสอง จำนวนที่เติมก็คือ สามสิบสอง ข้อต่อไปนะคะ สี่สิบสี่ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ จาก สี่ ไปเป็น สาม เป็น สอง ต่อไปก็จะเป็น หนึ่ง แสดงว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายก็มากกว่า มากกว่า สี่ ก็คืออะไรคะ ห้า ก็จะได้ ห้าสิบสี่ สี่สิบสี่ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ ข้อต่อไปนะคะ ให้มา ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ต่อไปนะคะ แสดงว่าทางซ้ายน้อยกว่า น้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ จำนวนสุดท้ายก็คือ แปดสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง